เบาะแสล่าสุดเหมือนจะมีการเปิดเผยไปในแหละครับว่าเกาะต่อไปนะครับของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้น พวกเขากำลังจะมุ่งหน้าไปที่เกาะใดกันแน่ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเรียกว่าสปอยหรือเปล่าจริงๆก็เรียกไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นข้อมูลนะครับที่เคยมีเปิดเผยมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นการเชื่อมโยงนะครับว่าเกาะต่อไปนะครับของทั้ง3หน่อนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหมวกฟางกลุ่มของคิด หรือว่ากลุ่มโจรสลัดฮาร์ดนั้นของลอเนี่ยพวกเขานั้นจะไปที่ไหนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับวันพีชเนี่ยเคยมีการเปิดเผยนะครับเกี่ยวกับแผนที่นะครับของวันพีชว่าเกาะต่อไปเกาะนู้นเกาะนี้นะครับจะเป็นเกาะอะไรบ้าง ซึ่งปรากฏว่านะครับจากวันพีชในตอนล่าสุดนะครับ1056 ได้มีการระบุตำแหน่งใช่ไหมว่าเดี๋ยวลอนั้นจะไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือเดี๋ยวกัปตันคิดนั้นจะไปทิศตะวันออกส่วนลูฟี่หมวกฟางนั้นนะครับจะไปทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเคยมีการเปิดเผยนะครับเป็นแผนที่ของวันพีชเลยนะครับเกาะก่อนที่จะไปนะครับอย่างเกาะโรสสตาร์นั้นนะครับว่าจะต้องผ่านเกาะใด ๆ บ้างนะครับจึงทำให้ถ้าเทียบจากข้อมูลตอนที่1056 ในตอนนี้ เท่ากับว่านะครับเรารู้แล้วแหละครับว่ากลุ่มหมวกฟางนะครับในเกาะต่อไปพวกเขานั้นจะไปเกาะไหนกันนะครับซึ่งจะมีความสำคัญกับเรื่องด้วยนะ หรือแม้กระทั่งกลุ่มคิดนะครับหรือว่ากลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของลอทั้งหมดนี้นะครับจะไปในเกาะไหนกันนะครับในภาคต่อไปนะครับแต่เหมือนเดิมนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้น ก็ถ้าหากทุกคนนั้นนะครับได้ติดตามมังงะวันพีชในตอนที่ 1056 นะครับก็จะทราบแหละครับว่าทั้ง 3 หน่อนี้ก็มีการตัดสินใจกันแหละครับว่าแต่ละคนนั้นจะไปในทิศทางไหนนะครับเพราะว่าเส้นทางต่อไปนะครับก่อนไปเกาะสุดท้ายนั้นมันสามารถเลือกได้ 3 เส้นทางเลยนะครับก็จะเป็นตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกเลยนะครับหากเราไปเทียบกันแล้วนะครับสรุปแล้วแต่ละคนนั้นจะไปเกาะไหนกันบ้างเราไปเริ่มที่กลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของลอกันก่อนเลยดีกว่านะครับก็คือลอนั้นตัดสินใจในการไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งจากทิศทางที่จะไปตรงนั้นนะครับมันก็คือเกาะเอลบาฟนะครับหรือว่าเกาะคนยักษ์นั่นเองนะครับซึ่งตอนแรกพวกเราก็คาดเดาว่าเกาะต่อไปของลูฟี่นั้นน่าจะเป็นเกาะเอลบาฟสรุปแล้วนะครับว่าอาจารย์โอดานั้นก็คือตัดชึบไปเลย คือไม่ให้ลูฟี่ไปเกาะเอลบาฟแล้วนะครับเท่ากับว่ากลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของลอนั้นจะไปเกาะเอลบาฟนะครับซึ่งเกาะเอลบาฟเนี่ยก็จะเป็นเกาะคนยักษ์นะครับก็จะมีคนยักษ์อยู่ถือว่าเป็นเกาะนะครับที่มีกองทัพนะครับแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับถึงขนาดที่รัฐบาลโลกนั้นเนี่ยก็อยากจะได้คนจากเกาะนี้มากๆเลยนะซึ่งแน่นอนนะครับก็เป็นเกาะคนยักษ์ถามว่าง่ายไหมสำหรับลอในการไปนะครับหมายถึงว่าจะโดนกระทืบหรือเปล่าถ้าไปเกาะคนยักษ์นะครับถ้าคนยักษ์เนี่ยแบบไม่ชอบกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของลอผมว่าก็เป็นงานยากนะเพราะว่าคนยักษ์นั้นเก่งแล้วก็แกร่งมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราข้ามไปที่คนต่อไปกันดีกว่านะครับก็คือยูทัศกัปตันคิดสำหรับเกาะต่อไปนะครับที่คิดเลือกเนี่ยก็คือจะเป็นทิศตะวันออกใช่ไหมซึ่งเกาะนี้นะครับบอกเลยว่างานยากของคิด มากๆเลยนะครับเพราะว่าทิศตะวันออกนั้นมันเป็นเกาะฮาจิโนสุนะครับซึ่งเกาะฮาจิโนสุนั้นเป็นฐานทัพนะครับของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเรียกได้ว่างานโคตรโหดเลยล่ะสำหรับคิดนะครับในการมุ่งตรงไปนะครับที่เกาะของหนวดดำซึ่งหนวดดำนั้นนะครับก็วางกองกำลังไว้ที่นั่นและการที่คิดนะครับมุ่งตรงไปนะครับถึงเกาะของหนวดดำโอ้โหผมว่านะครับต้องระเบิดภูเขาเผากระท่อมแน่นอนพอคิดนั้นก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ยอมใครนะครับและหนวดดำนั้นก็คงอยากจะได้โจรสลัดเก่งๆนะครับมาเป็นพรรคพวกของตนเองเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเหมือนที่เคยทำกับเก็กโคโมเรียก่อนหน้านี้หรือไม่นะครับหนวดดำนั้นก็คงอยากจะแย่งชิงนะครับพลังผลปีศาจของกัปตันคิดจึงทำให้นะครับโอ้โหงานหนักของคิดแน่ๆนะครับในการไปเกาะฮาจิโนสุนะครับซึ่งเป็นเกาะนะครับที่กลุ่มโจรสลัดหนวดดำอาศัยอยู่มาที่เกาะต่อไปนะครับของกลุ่มหมวกฟางดีกว่านะครับว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นจะไปที่ไหนนะครับโดยแน่นอนกลุ่มหมวกฟางนั้นก็เลือกทิศตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งทิศตะวันออกเฉียงใต้นี้นะครับจะเป็นทิศทางนะครับของเกาะสฟิงค์นะครับแหมหลายคนคงสงสัยว่าเกาะสฟิงค์ชื่อน่ารักจังเกาะนี้มันสำคัญอะไรหรอนะครับเกาะนี้นะครับก็คือเป็นเกาะบ้านเกิดของหนวดขาวนะครับก็คือหลุมศพของหนวดขาวหรือว่า S นั้นนะครับก็อยู่ที่นี่นะครับแหมหลายคนคงมองภาพว่าดีจังเลยได้ไปเกาะนี้จริงๆแล้วมันก็ดีครึ่งหนึ่งไม่ดีครึ่งหนึ่งนะครับไอ้ที่ดีเลยเนี่ยก็คืออย่างน้อยๆนะครับได้ไปเยี่ยมหลุมศพของ S ซึ่งถือว่านะครับถ้าไปนะช่วงเวลาเนี่ยผมว่าก็เป็นเวลาที่เหมาะสมนะลูฟี่ได้ก้าวขึ้นไปเป็นจักรพรรดิและพี่แกนั้นนะครับกำลัง step up ขึ้นไปนะครับในการไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนะครับจึงทำให้การไปเกาะสฟิงนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับและมัลโก้นั้นนะครับก็อยู่ที่นี่ด้วยนะอย่างที่ทุกคนจำกันได้นะครับว่ามัลโก้นั้นก็อาศัยนะครับอยู่ที่เกาะของหนวดขาวนะครับเป็นเพราะว่านะครับต้องการปกป้องสมบัติของหนวดขาวเพราะตอนนี้นะครับไอสิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่าจะเป็นเรื่องร้ายเลยก็คือนะครับไอคนที่มันแอบอ้างนะครับว่าเป็นลูกชายของหนวดขาวนะครับอย่างเอ็ดเวิร์ดวีเบิลนั่นแหละครับซึ่งเอ็ดเวิร์ดวีเบิลนั้นนะครับกำลังเดินทางนะครับมาที่เกาะสฟิงค์จึงทำให้มีโอกาสสูงเลยนะครับที่ลูฟี่นั้นจะได้เจอนะครับกับลูกชายของหนวดขาวนะครับอย่างเอ็ดเวิร์ดวีเบิลนะครับและอาจจะพบนะครับกับกองทัพเรือด้วยเพราะว่าตอนนี้นะครับระบบเจ็ดเทพโจรสลัดถูกยกเลิกไปใช่ไหมกองทัพเรือนั้นก็อาจจะอยู่ที่นี่ด้วยก็คงเกิดเรื่องมากมายเลยล่ะที่เกาะนี้นะครับวันนี้ยังไม่นับรวมนะครับว่าอาจจะมีใครนะครับที่แอบแฝงเข้ามาที่เกาะของหนวดขาวเป็นเพราะว่านะครับเกาะนี้เนี่ยมันก็คงจะมีสมบัติอะไรก็แล้วแต่นะครับที่คนคาดคิดนะครับหรือว่าคนคิดว่ามันต้องมีแหละไหนๆก็เป็นบ้านเกิดของหนวดขาวในการมาที่นี่จึงทำให้นะครับตามตำแหน่งที่ผมพูดไปนะครับว่าเกาะต่อไปของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นก็คือเกาะสฟิงค์นะครับเกาะบ้านเกิดของหนวดขาวและสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ผมยังลุ้นอยู่นะก็คือด้วยความที่ว่าเกาะนี้เนี่ยมันจะมีหลุมศพของเอสใช่ไหมจึงทำให้นะครับไม่แน่เหมือนกันนะซาโบอาจจะมาที่เกาะนี้ก็ได้นะครับก็คือหลังจากที่ซาโบนั้นได้เป็นวีรบุรุษใช่ไหมและพี่แกก็หายตัวไปเลยนะครับจากข่าวการฆ่าราชาคอบราไม่แน่เหมือนกันซาโบนั้นอาจจะมากบดานที่นี่ก็ได้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เกินกว่าที่พวกเราคาดคิดนะครับสำหรับเกาะใหม่นะครับของลูฟี่นะครับที่เขาจะไปกันก็คือเกาะสฟิงค์นะครับจริงๆก็เกินความคาดหมายนะเพราะเดิมทีแล้วไม่ว่าใครก็แล้วแต่หรือผมเองนะครับก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นเกาะเอลบาฟเพราะก่อนหน้าเนี่ยก็เคยดูแผนที่อันนี้มาก่อนแล้วนะครับก็เลยคิดว่า เกาะต่อไปเนี่ยมันก็ควรจะเป็นเกาะเอลบาฟนะครับด้วยความที่ว่าปูมานะครับตั้งแต่แรกๆแล้วใช่ไหมที่อูซบนั้นอยากจะไปเจอคนยักษ์ใช่ไหมแต่สรุปว่าอาจารย์โอดานั้นให้ไปเกาะสฟิงค์ก่อนก็เดี๋ยวต้องมารอดูแหละครับว่ามันจะมีโอกาสหรือเปล่านะครับในการวนไปเกาะเอลบาฟนะครับแต่ผมว่ามันก็น้อยแล้วนะในเมื่อนะครับมันเป็นแบบนี้ก็ต้องมารอดูแหละครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับมันก็คงจะมีปริศนามากมายนี่แหละที่อาจารย์โอดะอยากจะเล่นนะครับในเมื่อไปเกาะของบ้านเกิดหนวดขาวแล้วก็หลายๆสิ่งหลายอย่างนะอาจจะเป็นเรื่องราวของร็อกหรืออะไรก็ได้นะครับด้วยความที่ว่าหนวดขาวเคยเป็นลูกเรือของร็อกมันก็ต้องไปดูแหละครับว่าในภาคต่อไปนี้นะครับจะมีการปูบทอย่างไรนะครับในเมื่อกลุ่มหมวกฟางนั้นไปที่เกาะสฟิงค์เกาะทั้งหมดนี้นะครับเป็น3เกาะแล้วกันนะครับที่3กลุ่มโจรสลัดนั้นจะเดินทางไปด้วยความที่ว่านะครับจะไปเกาะสุดท้ายนั้นนะครับก็คือสามารถเลือกทางได้เลยไป3ทางนะครับพวกเขานั้นตัดสินใจในการแยกไปก็ต้องไปรอดูแหละครับว่าจะมีใครรอดหรือเปล่านะครับผมเป็นห่วงกลุ่มของคิดมากเลยนะไปเจอเกาะของหนวดดำเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่มันงานหนักมากๆเลยนะครับก็ต้องไปรอดูแหละครับว่าสรุปแล้วใครจะรอดใครจะร่วงนะครับสำหรับเกาะต่อไปก็ต้องเฝ้ารอในการรับชมและเหมือนเดิมนะครับหากคุณอยากจะรับชมอะไรเกี่ยวกับวันพีซนะครับก็สามารถคอมเมนต์ request มาได้เลยอันนี้นะครับก็จริงๆเนี่ยถ้าติดตาม Twitter เนี่ยก็จะเห็นแหละเขาก็ปล่อยมาเกี่ยวกับเรื่อง map นี้นะครับก็สามารถไปหาดูกันได้นะจริงๆมันยังมีข้อมูลปลีกย่อยมากกว่านี้อีกนะครับในการรับชมนะครับแต่โอเคก็กด sub ช่องผมก็ได้ถ้ามีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆหรืออะไรที่เป็นปริศนาวันพีชนะครับที่เอามาพูดคุยกันหรือเอามาแบบว่านำเสนอแบบนี้ก็จะพยายามนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับก็ดูช่องเรานั้นส่วนใหญ่จะเป็นข่าวที่มันกรองแล้วแน่นอนนะก็พยายามนะครับจะทำให้มันถูกต้องมากที่สุดแล้วกันนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ